เอฟ ซี Premium Pass กลับมาแล้วครับทุกคนสำหรับซีซั่นแปดนะครับผม Premium Premium Pass นะครับนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจที่มากขึ้นในการรับรางวัลรวมถึง Tradable Pack รวมถึง Exclusive Evolution และ Player Reward นะครับโบโบ Holy โบริคาโดกากาห้า Play Style ซีซั่นแปด Shapeshifter ทุกคนเป็นการปรับเปลี่ยนเอ่อตำแหน่งนะครับแชทแล้วก็ Play Style รวมถึง role นะครับทุกคนให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันนะครับทุกคน ราคาเดิมโบ ห้าแสนหนึ่งพัน my G easports หุ้นขึ้นโบ ห้าแสนหนึ่งพัน point เหมือนเดิมแชทเปโดแบ็กซ้ายซานเชสกลางลุกนะครับโบ ผมว่าซานเชสกลางลุกดูดีนะเว้ยทุกคน สี่ ห้า my G สี่ ห้าซานเชสกลางลุกเล่นปีกขวาได้ด้วย เฮ้ย นี่ถือว่าไม่ shapeshifter หนักมากนะ ถือว่าโอเคนะโบ เล่นปีกขวาได้ว่ะโบ ว้าว มี playstyle ball control ทุกอย่าง my G ว้าว โอ้โห playstyle plus ทุกอันแชทนี่จะเป็น shapeshifter มั้งเสน่ห์ของมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมั้งโบ role plus plus ทุกช่อง my G เฮียทีเวล่า alert ดิโบเปโด four five เหมือนกันเล่นปีกซ้ายได้ แบ็คขวาได้อู้มันก็ไม่ค่อย shapeshifter หนักมากนะผมว่า เออผมว่ามันโอเคอยู่นะ มันไม่ค่อยแบบ มันไม่ค่อย shape จนแบบห่วยแตกอะเชียร์แต่ role plus plus ทุกช่อง my G what the fuck <laughs> ว้าว ก็เล่นตัวลุกได้เหมือนเดิมโบโวเล่นตัวลุกได้เหมือนเดิมเว้ยโห พลัง เก้าสิบ ทุกช่อง my G เก้าสิบ ทุกช่องโบ แล้วก็ tradable แบบสามคูณเจ็ดเอลชาลาวีบโบ holy โบ เก้าสิบ ทุกช่องยกเว้น defense playstyle มี incisive tiki-taka finesse กองหน้า วู้เล่นทางขวาก็ได้ทุกคน เอลชาทางขวาก็ได้ ถนัดเท้าขวาเหมือนเดิมทีเวล่า alert my G <laughs> เอลชายืนขวาได้ยืนหน้าได้โบทีเวล่า alert โบ ไม่แย่นะ ผมว่ามันมันไม่ได้ shapeshifter จนห่วยแตกไว้โบ มันโอเคอยู่ ผมว่ามันให้ role ที่โอเคอยู่โบกรีโฟตัวนี้ยืนแบ็กซ้ายเป็นหลักนะครับแชท เก้าสิบ ทุกช่องเหมือนกันโบยกเว้น shooting my G อู้พลังแอบแอบ playstyle แอบบินนะ ยืนกองกลางได้ด้วยนะโบ ยืนกองกลางได้ยืนแบ็กขวาได้ โอ้โหเฮียแม่ง power curve ทะลุมาก my G กับแปดสามคูณสิบฟิกคาโยโทโมรี่แชทโทโมรี่ตัวนี้โปรไฟล์ทุกคนโปรไฟล์ยืน ซี ดี เอ็ม ยืน ซี เอ็ม ได้แชท ว้าววอลกุลิตโบ เก้าสิบ ทุกช่องนะทุกคนวอลกุลิต my G มีบล็อกมี anticipate แล้วก็มี incisive นะครับแชท ว้าวโว้กองกลางได้หมดทุกอัน my G ฟูดบีปะพลังโหดอยู่นะ เลอนอมองกองกลางเหมือนกันอันนี้ ปกติเขาเป็นเซนเตอร์แบ็กใช่ไหมโลนอมองกองกลางทุกคน ให้เป็นกลางลุก ซี ดี เอ็ม แล้วก็ ซี เอ็ม ทุกคน ไม่ต้องดู role เนาะได้ได้หมดนะครับ พัดพัดทุกอย่างนะ king pass take dribbling แล้วก็ low shot my G ผมว่าโทโมรี่ดูน่ารักกว่าว่ะนะครับรู้สึกผมนะ ผมว่าโทโมรี่ดูน่าดูดูน่ารักกว่าว่ะ my G role plus plus ทุกช่องนะเลเวลหกแจก สี่พัน เอส พี ก็ boost ไปเลเวลสิบเลยใช่ไหมถ้าเกิดว่าคุณเลเวลหกใช่ไหมโบ ก็ boost เลยใช่ไหมแล้วก็อันนี้มี block plus นะครับทุกคน max เก้าสิบหก rating นะ แล้วก็อันนี้ long ball plus นะครับ จากเลเวลเก้าก็น่าจะเป็น max rating เก้าสิบห้า ทุกคน ถัดมาทุกคนเลเวลสิบ ถัดมาเลเวลสิบ my G โบนาเวนตูล่าไอโมบายเบลอตติเชียอิตาลี Future Star ว่ะโบ โบนาเวนตูล่าทุกคน ปีกซ้ายเหรอ ปีกซ้ายปีกขวาได้หมดเลยโบนาเวนตูล่าได้หมดเลยซ้ายขวาทุกคน ว้าว มันดูโอเคมากเลยนะโบการ์ดอ่ะ มันดูโอเคมากเลยนะ ราคาเตรียมยวบ my G จริงๆ การ์ดที่แจกมันดูราคาแบบมันดูมันดูโอเคอะไอโมบายยืนแบ็คขวาแบ็คซ้ายแล้วก็ปีกขวาปีกซ้ายทุกคน ว้าวไอโมบายทุกคน long ball anticipate แล้วก็ แล้วก็เอ่อ quick step นะครับทุกคนอู้ไม่แย่นะโฟร์ไฟทุกคน แล้วก็เบลอตติ เบลอตติยืน ซี ดี เอ็ม นี่ไง อันนี้ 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 shape shift เดือดแล้ว my G กองหน้าไปเป็น ซี ดี เอ็ม my G shape shift เดือดโบโฟไฟเซนเตอร์แบ็กก็ได้ ซี เอ็ม ก็ได้ ซี ดี เอ็ม ก็ได้ทุกคน ตรงนี้ pace เก้าสิบ Defending เก้าสิบสาม นะครับ play style เกมรับมีทุกอย่าง my G เฮียกองหน้ากายล่างโบแบบสี่คูณห้า holy โบดักลาสลุยตำแหน่ง ซี บี นะครับทุกคน ยืน ซี เอ็ม ก็ได้ ดักลาสลุยยังยืน ซี เอ็ม ได้โบ เฮ้ย ผมว่า shapeshifter ไอ shapeshifter อันนี้มันทำโอเคอยู่นะ มันได้หมดเลย my G ผมว่ามันทำดูโอเคอยู่นะโบโบนะดักลาสลุยยืนแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์แบ็กได้นะครับทุกคน โอ้โห ได้หมดเล่นได้หมดเลยโบ พลังก็ก้อมแก้มอยู่โบ dribbling แอบน้อยนะทุกคน Anticipate Ping Pass Block แล้วก็มีแยนคูโตะ my G แยนคูโตะโบโบ แยนคูโตะ ปีกซ้ายนะครับทุกคน pace เก้าสิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็นตัวลุกเต็มตัว my G แยนคูโตะ ปีกซ้ายถนัดเท้าขวามี finesse มาให้อู้แล้วก็มีลีโน่ใช่ไหมลีโน่จากแอตมาดริดทุกคนยืนปีกขวานะครับผม long ball low shot แล้วก็ quick step ว้าว เลือกไม่ถูกเลยปะเนี่ยเฮียเลือกไม่ถูกเลยว่ะจริงเดี๋ยวค่อยคิดแล้วก็จะเลือกใครดีกับแพ็ก tradable แบบสามคูณสิบทุกคน holy โบ ผมว่าเลือกการ์ดเถอะโบเอาจริงท้ายภาคแล้วเลือกการ์ดเถอะ my G เอาจริงนะเว้ย แล้วก็มีเอ่อแปดสี่ พี พี All Role แอล ดับเบิลยู นะ แล้วก็แปดสามคูณสี่ Tradable Shapeshifter Cosmetic นะครับทุกคน แล้วก็มี แปดสิบสี่ พี พี แปดสามคูณห้า Tradable แปดสี่ พี พี อันนี้เป็นช่วงแพ็คแล้วว่ะ my G ช่วงแพ็คแล้วว่ะแปดสามคูณเจ็ด Tradable แปดสี่คูณสี่แล้วก็แล้วก็มีนี่ไงโบการ์ด E Euro โบ จริง ๆ ด้วยมันมาแล้วว่ะ การ์ด E Euro ผู้หญิง my G มีใครจำได้ไหม Path to Glory ภาคที่แล้วอ่ะ ดูเด็กดูเด็กอันนี้เขาเป็นโกใช่ไหมจริงๆแล้วเขาเป็นโกใช่ป่ะแต่เป็นกองหลังสี่ play style ว่ะโบ Holy dude สี่ play style กองหลังแชทดูเด็กที่ไม่ใช่เจอร์ซี่ดูเด็ก แล้วก็มาน้ำอาร์เซนอลทุกคนกองหน้าเรตติ้ง เก้าสิบห้า ใช้กลางลุกโบ ติกิตาก้า low shot incisive long ball ว้าว อันนี้น่าอันนี้น่าเป็น Path to Glory ปะมันมีชื่อบอกไหมโบ ผมว่าเลือกการ์ดเถอะเอาจริงนะเว้ยแล้วก็อีก สี่พัน point level ยี่สิบมันจริงเท่ากับว่าคุณได้ฟรีตอนนี้ แปดพัน point นะ แล้วก็มี Shapeshifter Evo แล้วก็ one of four แปดสิบห้าบวก แปดสิบห้า one of five แปดสิบสี่คูณห้า แปดสิบห้าคูณสามเลเวลยี่สิบสามแล้วโบ ซีซั่นนี้อยู่กับเราสาม สามสิบสี่วันนะครับทุกคน อ๋อ W Euro Path to Glory โอเค เห็นแล้วโบ อ๋อ ดูเด็กเป็น ซี บี อยู่แล้วเหรอ ไม่ได้เป็นโกเหรอ ไอ้เหี้ยผมแอลอ่ะ อ๋อ ดูเด็กเป็น ซี บี อยู่แล้วเหรอ แล้วผมไปจำเจอซี่ดูเด็กมาจากไหนวะไอ้เหี้ยโทษอ๋อ ดูเด็กเป็นเป็นกองหลังอยู่แล้วไอ้เหี้ยแอลรีวิวอ่ะ ดูเด็กดูเด็กดูเด็กเขาเป็นกองหลังอยู่แล้วใช่ไหมไอ้เหี้ยแล้วผมไปจำดูเด็กมาจากไหนวะ แล้วก็กองหน้า all role เวยี่สี่บอแปดสิบห้าคูณสี่ก็ยี่สี่โบโทษทีไปดีผมแอลโบโทษทีโบขออภัยโบขอบคุณแชทมาก กานิชชาก้า จอจินโยซูบิเมนดี้ไอเชีย Past and Present อาร์เซนอลเหรอโบ อันนี้คือเคยอยู่อาร์เซนอลปัจจุบันอยู่อาร์เซนอลอันนี้คืออนาคตจะมาอาร์เซนอลเหรอ my G อันนี้ Holy dirt อันนี้อาร์เซนอลเซตเหรอ my G four five กานิชชาก้าเซนเตอร์แบ็กโบกับแบ็กซ้ายแบ็กขวาโหกานิชชาก้าทุกคน ผมว่าการ์ดมันเดือดมากราคาตกโคภาพแน่โบ อาร์ ไอ พี Market โบ แล้วก็กลางลุกจอจินโย my G จอจินโย pace เก้าสองแชทยืนปีกก็ได้ใช่ไหมยืนปีกได้ยิงกองหน้าได้ กองหน้าจอจินโยบโบไอเชียแล้วก็ซูบิเบนดี้แชท here we go ไม่รู้เมื่อไหร่โบ R M C I M I G Holy Dirt ซูบิเบนดี้โบ ได้มาไม่ยืนกลางแต่ว่ายืนกลางลุกได้นะครับแชทได้อยู่โบ ได้อยู่ Here we go แชท another one ยานโอบล็อกทุกคน ยานโอบล็อกไมเมยองโกเบลอันนี้คอนเซ็ปต์แบบ goalkeeper shapeshifter ใช่ไหมไมเมยองเซนเตอร์แบ็กเอ้ยไม่ใช่ยานโอบล็อกเซนเตอร์แบ็กทุกคน ว้าว anticipate booster block four four เก้าสองเก้าสี่โบ pace เก้าสอง defending เก้าสี่ยานโอบล็อกรูปร่างโอเคนะ แล้วก็ไมเมยองหน้าตัวเล็กสุดปะ หน้าตัวเล็กสุดปะโบ ping pass tiki taka inter เอ่อ intercept แล้วก็ take deep นะครับโบ ไมเมยองนะครับ ยืนกลางลุกได้ ยืนยืนปีกได้ ยืน ซี ดี เอ็ม ได้นะครับแชท โอ้โห แล้วก็มีโกเบล my G ปีกซ้ายปีกขวากลางลุกกองหน้าทุกคน The new ปีเตอร์เช็คหรือเปล่าโบ The new ปีเตอร์เช็คหรือเปล่า my G playstyle ยิงมีเกือบทุกอย่างยกเว้น dead ball แล้วให้ low shot มาโบ The new ปีเตอร์เช็คไหมโบ มีใครจำเขาได้ไหมไม่ไม่ยองอาจจะเป็น the new เซอร์เกย์มิลินโควิดซาวิดหรือเปล่าโบ อันนี้ก็แจกแพ็คแปดสิบหกบวกนะครับ my G เวลยี่สิบเก้าแล้วโบแปดเจ็ดคูณสี่ Quick Step Evo ลอฟตัสชีกแชทลอฟตัสชีกมิเลนไนกาลาเกอร์ไดเออร์ไอ้ที่นี่มัน London boy เหรอบออันนี้คอนเซปต์อดีต London boy เหรอ เด็กเก่านอนสองคน เด็กเก่า เอ้ย เด็กเก่านอนคนหนึ่งเด็กเก่าเชลซีสองคน เด็กเก่าสเปอร์คนหนึ่งเหรอบอ London future star เหรอแชท <laughs> <laughs> ลอนดอนไกลบ้านเหรอโบ เซนเตอร์แบ็กลอตตัชชีกว่าแชท มีทุกอย่าง my G รูปร่างโอเคโบกุลิตเป็นกุลิตเอ่อกุลิตอังกฤษได้โบ ซี บี ได้ ซี ดี เอ็ม ก็ได้นะครับ ทุกคนยังไม่ไว้ลาย my G ยังยืนกลางได้อยู่นะครับทุกคน Million Nine ตัวนี้ยืน แอล เอ็ม ได้กับ แอล ดับเบิลยู ได้นะครับ my G โค Million Nine my G โคได้อยู่ playstyle มีแล้ววะเนี่ย อ๋อ whip pass incisive rapid แล้วก็มี finesse ยืนแบ็กได้อยู่ป่ะยืนแบ็กไม่ได้เนาะคานอกาลาเกอร์ กองหน้ากับปีก อันนี้ชีฟอันนี้ shapeshifter ซะเสียเลยโบ five five กาลาเกอร์โบกาลาเกอร์โจกาโบริโตแชท incisive finesse rapid แล้วก็ first touch นะครับ my G ไอเชียเออ กาลาเกอร์ที่แดกโรดิโกวินิซุสเข้าไป my G กาลาเกอร์ที่แดกวินิกับโรดิโกเข้าไปโบแล้วก็เอริกไดเออร์ทุกคน เวอร์ชันนี้ shooting เก้าสิบเก้าแชท five five เวอร์ชันได้กินแฮร์รี่เคนเข้าไปแชท <laughs> เอริกไดเออร์ล่างกินแฮร์รี่เคนเข้าไปโบ holy dude โหดอยู่นะ แล้วก็อันนี้เป็นพรีเมียมใช่ไหมโตนาลี่สโบเบตกับคาราฟิโอลี่ใช่ไหมโบ หูโตลี่ยืนปีกเหรอ โตลี่ยืนปีกเหรอโบ ยืนกลางไม่ได้เลยนะโบ ปีกอย่างเดียวเนาะ ว้าว rapid take deep ping pass แล้วก็ finesse โตลี่ยืนปีกอย่างเดียว my G แล้วก็คาราฟิโอลี่กองหน้าและกลางรุก my G Oh my god คาราฟิโอลี่ยืนกองหน้ากลางรุกว่ะ Damn ตัวนี้มี playstyle จ่ายมีแค่ ping pass อันเดียว my G ก็คงเป็นกองหน้าแหละโบ มันคือกองหน้าแหละ stat แบบเนี้ยกองหน้า my G แปดสิบแปดคูณสามนะครับทุกคนแล้วก็มี Incisive กับ Intercept Evo นะ แปดสิบเก้าคูณสอง Finesse Shot เก้าสิบคูณสาม แปดสิบ แปดสิบเก้าคูณสาม แล้วก็ Oh my god โบ what a highlight my G จงอย่าเลือกผิดโบ ลาฟาเยลเลเอา shapeshifter ที่เหมือนไม่ shapeshifter โบ ยืนกองหน้าได้แชท อันนี้มัน shapeshifter ตรงไหนวะ กองหน้ากับปีกขวาเหรอ มัน shape เป็นกองมันมัน shapeshifter เป็นปีกขวาใช่ไหมโบ ทีเวล่า alert ดิโบ สายทีเวล่าถูกใจสิ่งนี้ที่ว่าแชทเก้าสิบเก้า pace ลาฟาเอลเลอาโบ ไอเชียกับ เก้าสิบ บวกคูณหก tradable นี่คือ ไอ คิว test แชท กับลาฟาเอลเลอาโบ รถไฟโปรตุเกส The main one The main one โบริคาโดกาก้าห้า play style my G กาก้าเป็นปีกเป็นกองหน้าได้ทุกคนริคาโดกาก้าห้า play style แชท First Touch Rapid Incisive Finesse Low Shot ว้าว Holy dude ริคาโดกาก้าโบ จงอย่าเลือกแพ็กโบได้โปรดเก้าสิบเอ็ดคูณสาม tradable โบ ได้โปรดเลือกกาก้าแชท ถ้าถามผมจากการรีวิวผ่านๆนะโบ ผมมองว่าอันนี้ค่อนข้างเอาใจแฟนปืนและแฟนมิลานนะครับ my G เนี่ยดูแพ็คมิลานใช่ไหมถ้าเกิดเราแบบอยากเล่นตัว passion ใช่ไหมเนี่ยเอาใจมิลานเนี่ยอันนี้ก็มีแบบว่ามีปืนมาให้ใช่ไหมมีปืนแถมมาให้ใช่ไหมโบ รู้สึกเหมือนว่าเอาใจมิลานเยอะหน่อย ลองมาเอาใจเด็กปืน my G ก็ congratulation โบโบอิลิโต้ใช่ไหมโบ อิลิโต้ได้ เก้าสิบสี่ บวก Team of the Season พี พี ไมจีแปดสิบหกคูณยี่สิบ แปดสิบเจ็ดคูณสิบ นะครับโบนี่คืออิลิโต้แล้วก็ player pick แปดแปดบวก สี่ อันไมจี แล้วก็ ดี หนึ่ง ได้ one of สาม เก้าสิบสี่ บวกนะครับ แล้วก็ แปดสิบเจ็ด บวก one of สี่ สาม ชุดนะครับทุกคน ประมาณนี้เนาะโบ แล้วก็ดู พี พี แล้วกันไมจี แล้วก็ Division สอง ได้ one of สาม เก้าสิบสี่ บวก Team of the Season นะครับ แล้วก็ได้ one of สี่ แปดสิบเจ็ด บวก สาม ชุดนะครับโบ ต่อไปเป็น Division สาม เนาะ Division สาม ได้ one of สาม เก้าสิบสี่ บวกเหมือนกัน แล้วก็มี แปดสิบเจ็ด บวก พี พี ให้ สาม ชุดนะครับไมจี หลักๆน่าจะเป็น แล้วก็ Division สี่ เป็นไปเป็นเอ่อ เป็น แปดสิบหก บวก พี พี ไมจี แล้วก็มีแพ็คเอ่อ Shapeshifter กับ Ultimate มาให้ ไมจี ก็หลักๆเลยก็คือว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ พี พี มาลุ้น Ultimate ลุ้น Shapeshifter ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ผมขอดูดีไซน์ไปรอบหนึ่ง อันนี้มันมีแค่ Ultimate ไม่มี อ๋อ มันมี Shapeshifter ด้วยโบ ถ้าเกิดคุณอยากได้ พี พี มาลุ้น Ultimate Team of Season มาลุ้น Shapeshifter ก็ก็ให้อยู่ ดี สาม ขึ้นไปแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ไม่ถึงก็จะเป็นได้ซองมาเปิดแทนนะโบ ประมาณนี้ก็คล้ายๆเดิมไมจี
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.